สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำพระปิดตารุ่นอภิมหาเศรษฐีนะครับเป็นรุ่นที่ผมเนี่ยจัดสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับก็ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะก็เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดนะครับว่าแต่แต่ละรุ่นแต่ละรายการจะมีอะไรบ้างนะครับเพื่อที่เพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับจะได้ทราบนะฮะแล้วก็ได้สั่งจองกันง่ายขึ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ รุ่นที่ยังมีอยู่นะฮะปัจจุบันนะครับก็จะมีรายการที่ หนึ่งจุดสาม นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อบอลนอกนะฮะรมซาตินนะครับองค์พระเนื้อเงินรมซาตินนะฮะก็รุ่นนี้นะครับราคาสั่งจองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหน้าองค์พระนะครับจะเป็นเนื้อเงินแท้นะฮะส่วนเหรียญด้านหลังนะครับก็จะเป็นเนื้อบรอนนอกนะครับแล้วก็มีทำการรมซาตินนะฮะเพื่อให้เหรียญมีความสวยงามนะครับเห็นไหมครับจะเป็นพระที่ถอดพิมพ์มานะฮะก็คือด้านหน้าองค์พระหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นเหรียญหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็นำมาประกบกันนะฮะด้านในก็จะมีมวลสารวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นมวลสารเก่าๆนะฮะพระผงที่แตกหักนะครับ อ่ะรายการต่อไปนะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะฮะเป็นรายการที่ สองจุดสาม นะครับซึ่งรูปแบบเนี่ยเหมือนกันเลยทุกอย่างนะฮะแต่เพียงแต่ขนาดนะครับมีขนาดที่เล็กลงนะฮะซึ่งรุ่นนี้นะครับจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ถือว่าถูกมากๆนะครับเหมือนกันนะฮะองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแท้นะตัวเหรียญนะครับก็จะเป็น เนื้อบรอนซ์นอกนะครับรมซาตินนะฮะเห็นไหมครับแต่มีขนาดเล็กลงนะครับก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็สามารถสั่งจองกันได้นะครับเป็นรายการที่ สองจุดสาม นะฮะเห็นไหมฮะ ซึ่งผมจะสร้างมาเนี่ยจะมีทั้งเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ใหญ่ก็เหมาะกับผู้ใหญ่ผู้ชายนะฮะพิมพ์เล็กก็เหมาะกับผู้หญิงนะครับหรือว่าเป็นเด็กเล็กนะฮะก็สามารถห้อยนำไปบูชาติดตัวได้นะครับ อ่ะรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยจะเป็นเหรียญเนื้อบรอนนอกนะครับรมซาตินนะฮะองค์พระเนี่ยจะเป็นเนื้อบรอนนะฮะแล้วก็ชุบทองนะฮะก็เป็นรายการที่ได้รับความนิยมสูงเลยนะครับตามรูปนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะซึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ถือว่าถูกมากๆนะฮะในรุ่นนี้นะครับเห็นไหมฮะ ก็อย่างที่บอกครับด้านในก็จะบรรจุมวลสารนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นมวลสารเนื้อผงวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ทันท่านนะฮะที่ท่านปลุกเสกนะครับก็จะไปตำให้ละเอียดนะครับแล้วก็ใส่เป็นผงเป็นอยู่ในหลอดกิ่งนะครับใส่เข้าไปในองค์พระนะฮะเพราะฉะนั้นทุกองค์ก็จะมีมวลสารของหลวงปู่โต๊ะหรือว่าเป็นวัตถุมงคลเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะอยู่แน่นอนนะครับ อ่ะรายการต่อไปนะฮะคือรายการ สองจุดสี่ นะครับเช่นเดียวกันนะฮะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็น ตัวเหรียญเป็นเนื้อบอลนอกรมซาตินนะฮะองค์พระชุบทองนะฮะเหมือนกันนะฮะแต่ขนาดเล็กลงมานะครับ ก็จะมีทั้ง เล็กและใหญ่นะครับให้เพื่อนพี่ทุกท่านนะครับได้เลือกเช่าหากันนะฮะบางท่านบอกผมอยากได้เล็กอย่างเดียวได้ไหมได้ครับก็กดสั่งจองมานะฮะบางท่านบอกผมอยากได้ใหญ่อย่างเดียวได้ไหมได้ครับก็รายการที่เป็นเหรียญเนื้อใหญ่อย่างเดียวก็มีนะฮะก็สามารถเลือกสั่งจองกันได้นะครับตามที่พี่ๆทุกท่านนะครับชอบเลยนะฮะ ก็รูปแบบสวยงามนะครับก็ทั้งองค์เล็กทั้งองค์ใหญ่นะครับก็มีความละเอียดนะฮะแล้วก็มี เส้นสายนะครับมีลวดลายมีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะฮะไม่ต่างกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญเนื้อบอนนอกปัดเงานะฮะองค์พระเนี่ยเป็นพิงโกนะครับรายการนี้นี่บอกเลยตอนนี้แทบเกือบเต็มละเพราะว่าพระเนี่ยมีความสวยงามมากนะครับโดยเฉพาะตัวองค์พระนะฮะที่เป็นสีพิงโกนะครับก็มีรูปลักษณ์ที่เรียกเรียกว่าสะดุดตานะครับซึ่งตัวองค์พระนะครับเป็นสีที่ไม่ได้แดงมากเกินไปนะครับเป็นสีพิงโกนะฮะเป็นสีที่กำลังดีนะครับเห็นไหมฮะและตัวพื้นเหรียญนะครับก็มีทำการปัดเงานะครับให้เข้ากับตัวองค์พระนะฮะก็สังเกตง่ายๆว่าเหมือนตัวองค์พระเนี่ยจะพุ่งออกมาจากพื้นเหรียญเลยนะครับก็เป็นการทำในรูปแบบที่คลาสสิกและสวยงามมากๆนะฮะซึ่งเหรียญนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ราคาจองอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเห็นไหมฮะราคาไม่แพงเลยนะฮะ จริงๆเหรียญผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะว่าจำนวนการ วิธีการสร้างเนี่ยยากมากๆนะครับในพระหนึ่งเหรียญนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นรายการ สองจุดห้า นะครับเหรียญเนื้อบอนนอกปัดเงาองค์พระพิงโกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะฮะพิมพ์เล็กก็สังเกตง่ายๆขนาดจะเล็กกว่านะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถือว่าถูกมากๆนะฮะและเป็นพระที่ปัจจุบันนะครับสีนี้ครับได้รับความนิยมมากถือว่าเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยครับเพราะรูปแบบพระเนี่ยอย่างที่บอกว่าสีเขาไม่ได้แบบสีส้มหรือแดงมากเป็นสีพิงโกอ่อนๆนะฮะก็เข้ากับผู้หญิงนะครับหรือเข้ากับเด็กนะที่ชอบสีที่เป็นเหมือนพิงโกนะครับบางทีผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบใส่ทองคำสร้อยคอสร้อยคอนะครับอาจจะชอบใส่ทองเคนะฮะเพราะว่าทองเคเนี่ยจะมีสีที่เหมือนออกพิงโกนิดนึงนะครับไม่ใช่เป็นสีที่เหลืองจนเกินไปนะฮะก็เหมือนกับพระนะครับอย่างรุ่นนี้นะครับก็เป็นสีพิงโกนะครับก็กำลังลงตัวนะฮะไม่ได้เป็นสีแบบอมเหลืองมากเกินไปนะฮะถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมนะฮะ อ่ะจบจากพระเหรียญแล้วเนี่ยเรามาดูพระบูชากันซึ่งพระบูชาเนี่ยชื่อรุ่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นอภิมหาเศรษฐีนะฮะก็มีขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับแล้วก็เปิดจองคราวในในคราวเดียวกันนะฮะแล้วก็จำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับถือว่าสร้างน้อยนะฮะพระบูชาเนี่ยที่เป็นเนื้อบรอนซ์เนื้อบรอนซ์นอกเนี่ยจำนวนการสร้างเพียงสิบเก้าองค์นะครับเนื้อทองเหลืองนะฮะจำนวนการสร้างสี่สิบองค์นะครับสองเนื้อนี้รวมกันนะครับประมาณห้าสิบเก้าองค์นะครับถือว่าน้อยมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อบรอนซ์นอกกันนะฮะ เนื้อบรอนซ์นอกนะครับราคาสั่งจองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะก็รูปแบบองค์พระสวยงามเลย ก็จะมีลวดลายนะครับเป็นการทำสีพาติน่านะฮะบอกเลยว่าพระบูชาเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างทำยากนะครับหนึ่งองค์เนี่ยต้องมีการ หล่อแต่ละชิ้นมาประกอบนะฮะแล้วก็มีการเชื่อมติดแล้วก็แต่งขัดแต่งผิวนะครับแล้วก็ทำสีนะฮะถือว่าสร้างยากมากๆนะครับอันนี้เป็นเนื้อบรอนซ์นอกนะฮะมีรูปแบบสวยงามนะฮะเห็นไหมครับจำนวนการสร้างเพียงสิบเก้าองค์นะครับถือว่าสร้างน้อยมากๆนะฮะ รายการนี้นะครับเรียกว่ารายการ สามจุดหนึ่ง นะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูรายการ สามจุดสอง นะครับจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะก็เป็นพระบูชาหน้าตักห้านิ้วนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับก็มีการทำสีพาติน่านะฮะสีก็เป็นลักษณะประมาณออกเป็นเนื้อสีออกแบบทองทองเหลือบอ่อนๆนะฮะก็เป็นสีสันที่สวยงามนะครับเห็นไหมฮะรูปแบบเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับก็ล้อพิมพ์มาจากพระปิดตาพิมพ์องค์เล็กนะครับเป็นพระเครื่องนะฮะแล้วก็มาทำเป็นพระบูชานะครับก็บอกได้เลยสวยงามมากๆนะครับทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถสั่งจองได้บนลิงก์ด้านบนนี้นะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่คลิกลิงก์หนึ่งทีนะฮะแล้วก็เข้าไปสั่งจองนะครับพระรุ่นอภิมหาเศรษฐีนะครับก็สร้างและปลูกเสกที่วัดถ้ำสิงโตทองนะฮะซึ่งเป็นวัดที่สองของหลวงปู่โต๊ะนะครับซึ่งหลวงปู่นะครับก็ได้ไปบูรณะที่วัดนะครับทำให้ปัจจุบันนะครับวัดมีความเจริญนะครับแล้วก็สวยงามมากๆนะฮะก็ใครที่อยู่แถวนั้นก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับวัดถ้ำสิงโตทองนะฮะแล้วพระรุ่นนี้นะครับจะ ปลุกเสกในวันที่สามพฤศจิกายนนะครับและรับพระเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะก็ประมาณเท่านี้นะครับข้อมูลเบื้องต้นนะฮะถ้าใครสนใจนะครับคลิกลิงก์ด้านบนนะครับสามารถสั่งจองได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ